วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู แปลงข้าวนาหยอด จะพาเพื่อนๆมาดูว่า ดินของผมลักษณะเป็นยังไง เบื้องหน้าที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นข้าว พันธุ์ ข้าวเหนียวดำหนองคายนะครับผมซื้อมา1 กิโลแล้วก็มาหยอดเพื่อที่จะเอาพันธุ์นะครับตอนนี้ผมก็ตัด <coughs> ได้1 สัปดาห์แล้ว นะครับประมาณ1 สัปดาห์แล้ว ตัดโดยที่เขาก็ไม่มีน้ำนะครับแต่ว่าผมก็ต้องตัดเพราะว่า ต้อง จัดการเรื่องหญ้านะครับนี่คือปุ๋ย ตัดเพื่อเอาทำปุ๋ยนะครับหญ้าเขากำลัง ติดเมล็ดอันนี้คือรุ่น ที่อยู่มันเตี้ยลงไปนะครับผมตัดไม่ได้ตัด สั้นนะครับเพราะว่า ต้นข้าวเขาเริ่มโตแล้วผมก็เลยไม่กล้าตัดสั้น การทำข้าวนาหยอดนะครับปัญหาที่โดยเฉพาะการทำข้าวนาหยอดที่ เป็นนาอินทรีย์นะครับซึ่งผมกำลังทำเป็นนาอินทรีย์นะครับมันจะลำบากกว่า นาเคมีอย่างแน่นอนนะครับที่เห็นชัดๆก็คือหญ้านี่แหละคือวัชพืชนี่แหละนะครับแต่ว่า สำหรับผมมันไม่ใช่ปัญหา นะครับ ขอแค่ว่าข้าวมัน งอกพ้น จากหญ้าก่อนเท่านั้นนะครับซึ่ง ในปีนี้ของผมก็ยังต้องแก้ไขและจัดการนะครับที่วันนี้จะพามาดูนะครับ ดินของผมนะครับแปลงนี้ปีที่แล้ว ตรงนี้ มันเป็นดินดานนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นดินดานไหมคือปีที่แล้วเนี่ย ตรงนี้หญ้าไม่งอกเลย แม้แต่หญ้าก็ยังไม่งอกเลย มันเป็นดินโล้นๆ เป็นดินโล้นๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า ทำนาเคมี ใส่ พวก ปุ๋ยเคมีเยอะเกินไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ได้แค่สันนิษฐานนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตามผมตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเห็นว่า สิ่งที่ผมต้องแก้ไข และผมก็เห็นแล้วว่าผมจะต้องแก้ไขก่อนนะครับก็คือสภาพของดินนะครับนี่ดิน บริเวณนี้ตลอดทั้งแถบเลยปีที่แล้ว มันเป็นดินโล้นๆเลยคือไม่มี หญ้าไม่งอกเลยนะครับแม้แต่ข้าวก็งอกไปแบบนั้นแหละ คือมันไม่ เขาเรียกอะไรนะ งอกแล้วก็ทำท่าจะตายงอกแล้วก็ทำท่าจะตายมันไม่สมบูรณ์นะครับคือดินมัน ผมเดินดูเป็นลักษณะของดินดาน นะครับ เนี่ยนะครับ ปีที่แล้วนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบนี้ ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีหญ้าเลยตรงนี้ นะครับแล้วก็ดินมันจะ โล้นๆไปเลยนะครับผมก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร แต่ปีนี้ดีหน่อยนะครับดีหน่อยแม้ว่าจะยังไม่ดีมากแต่ว่าแค่มีหญ้างอกได้เนี่ยผมก็ถือว่าดีแล้วนะครับนี่คือลักษณะที่ผมบอกว่า แปลงนาของผมนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมจะต้องจัดการเร็วด่วนที่สุดก็คือดิน นะครับ คือดิน ปีที่แล้ว นะครับ ข้าวที่งอกมาเนี่ยมันก็จะแบบ แค่แกร่น แค่แกร่นสุดท้ายก็เขาก็ตุยไปนะครับ แค่แกร่นก็ประมาณนี้แค่แกร่นประมาณนี้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณนี้ปีที่แล้วนะ อันนี้คือปีนี้ นะครับปีนี้ ดีขึ้นมาขึ้นมาหน่อย นะครับดีขึ้นมาหน่อย นะครับก็ ผมประมาณการว่า5 ปีนะครับผมจะจัดการเรื่องดินภายใน5 ปี นะครับ ปีที่แล้วมันแล้งด้วยนะครับ แล้งด้วยหญ้าไม่งอกลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแย่กว่านี้ นะครับประมาณนี้เลยดินจะล้นๆแบบนี้ นะครับดินจะล้นๆแบบนี้แม้แต่หญ้าก็ไม่งอก ในบริเวณนี้นะครับปีที่แล้วแต่มาปีนี้ มันเริ่มดีขึ้น นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ปีที่แล้วมันแล้ง นะครับมัน เขาเรียกอะไร ดินมันไม่ได้ถูกกระตุ้นด้วย เคมี นะครับ ตรงจุดนี้เองผมก็เลย คิดว่า จะต้องมาจัดการ โดยการ บรรเทาบางเรื่องเคมีนะครับ เพราะผมเชื่อว่ามีผลต่อดินนะครับ ตอนนี้ปีนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะได้แล้วล่ะนะครับอันนี้ตัดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาก็เริ่มแทงยอดมาแล้วนะครับและ ผมไม่ได้ตัดสูง ลักษณะการตัดของผมนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันนะ ต้นข้าวนะครับต้นข้าวมันจะมีช่วงที่แตกใบแบบนี้ผมก็จะตัดช่วงนี้ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ตัดต่ำนะครับเพราะว่า ผมไม่อยากจะตัดโดนลำต้นของเขา นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมตัดมาแล้วเนี่ย มันอาจจะดูงอกช้ากว่าเพื่อน เหตุผลเพราะว่าผมตัดแค่ใบของเขา ไม่ได้ตัด ไปถึงโคนต้นนะครับ โดยทั่วไปเขาจะตัดจนถึงโคนต้นเพื่อให้มัน ตัดโดนทั้ง ข้าวทั้งหญ้านะครับแต่ผม ตัดแค่ช่วงประมาณนี้ก็คือให้มัน ตัดแค่ใบเนี่ยใบหญ้าเนี่ยประมาณนี้ให้มันตัดแค่ช่วงนี้ นะครับแล้วก็ต้นมันก็ยังอยู่นะครับผมก็ไม่ได้ตัดซะ โล่งเตียนนะครับ ด้วยเหตุผลว่า ไม่อยากให้ตัดถึงโล่งเตียนมาก เพราะ มันจะไป มีผลกระทบต่อต้นข้าวผมเข้าใจว่าอย่างนั้น ต้นข้าวเขาเริ่มโตแล้วมีอายุได้60กว่าวันแล้วนะครับได้60กว่าวันแล้ว ระหว่างวันที่ตัดเนี่ยนับถึงวันที่ตัดนี้อายุได้ประมาณ60กว่าวันแล้วผมก็เลยไม่กล้าตัด ต่ำเกินไปนะครับเพราะว่าเขาสะสม อาหารไว้ที่ลำต้นเยอะพอสมควรแล้วนะครับผมก็เลยตัดแค่ช่วงใบๆแล้วก็ ช่วงของ เมล็ดหญ้านะครับเพื่อเอามาทำปุ๋ย นะครับ เหตุผลที่ผมตัดมีเพียงแค่นี้จริงๆแล้วผมไม่ได้ ยังไม่พูดไม่ได้ว่า หญ้ามันมีผลต่อข้าวไหมหมายถึงว่า สิ่งที่ผม ได้ยินจาก เพื่อนๆเกษตรกรด้วยกันมาเนี่ยก็คือว่า ข้าวมันแพ้หญ้าเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมก็ยัง เกิดคำถามอยู่ในใจว่าเอ๊ะในเมื่อ ข้าว มันเป็นพืชตระกูลหญ้าทำไมเขาจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับผมก็เลย ไม่ได้กลัวเขามากมายนักนะครับแต่สิ่งที่ผมจะต้องกลัวก็คือ ต้นชนิดอื่นที่เมื่อมันโตขึ้นเนี่ยมันจะแข็งนี่อย่างเช่นต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ต้นนี้โตขึ้นเนี่ยมันจะแข็งมาก นะครับ ภาษาเขมร เรียกว่า เดิมกระนิงเดิมกระนิงแต่ภาษาไทยผมไม่แน่ใจนะครับนี่คือลักษณะหนึ่งที่ผมจะต้องกลัวเขานะครับเพราะว่าต้นเขาแข็งเมื่อต้นเขาโตและแก่เนี่ยมันจะแข็ง นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้เนี่ย ต้นแดงหรือเปล่านะครับเห็นเขาเรียกว่าต้นแดง นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย นี่คือต้นนี้ ต้นนี้คือ ถั่วลิสง เขาเรียกอะไรถั่วลิสงป่า นะครับจริงๆมันเป็น พืชตระกูลถั่ว นะครับต้นนี้ พอมันแก่นะครับไม่ต้องแก่หรอกตอนนี้มันก็แข็งแล้วเนี่ย ข้าวสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับมันแก่พอมันโตกว่านี้แล้วมันจะแข็งถึงขั้น ต้นข้าวเนี่ย อาจแพ้ได้อาจถึงตายได้ นะครับดังนั้น สิ่งที่ผมกลัวคือพวกนี้เข้ามากกว่านะครับไม่ใช่หญ้า นะครับแต่ต้นข้าวที่ต้นที่ผมพูดถึงนี้ มันเป็นต้นจำนวนน้อย นะครับเป็นต้นจำนวนน้อย ก็เลย ไม่ได้เป็นผลเท่าไหร่นะครับเอาละครับ ผมเพิ่งมาทำนา จริงๆปีนี้เป็นปีที่2นะครับเป็นปีที่2แต่ว่าปีที่แล้วทำแล้วก็ เวิ้งว้างเลยเพราะว่าแล้งนะครับไม่ได้มีความชื้นมากถึงขนาดนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ผลไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับเหมือนกับปลูกแล้ว ต้นทุนที่ลงไปเนี่ยสูญหายไปหมด นะครับแต่ปีนี้ แม้ว่าไม่มีน้ำแต่ว่าดินมีความชื้นขนาดนี้แล้ว ต้นข้าวโตได้ขนาดนี้แล้วผมเชื่อว่า แม้ว่ามันจะแล้งถ้าไม่แล้งจัดถึงขนาดว่า แห้งจนดินแห้ง แล้วก็ ต้นข้าวมันไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับผมเชื่อว่า มันใส่เมล็ดได้นะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนตัวผมนะครับ ผลจะเป็นยังไงก็ต้องรอนะครับว่า จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับ หลายคน ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับอันเนื่องมาจากว่าผม คิดต่างจากคนอื่นนะครับหมายถึงว่าไม่ได้ทำเหมือน เพื่อนๆเกษตรกรโดยทั่วไปนะครับ เกษตรกรโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะต้อง ทำข้าวนาหวานนะครับแล้วก็หญ้างอกมาแบบนี้ เขาต้องพ่นต้องฉีดพวกยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงทั้งหลายแต่ผมไม่นะครับเพราะผม ถือว่า หญ้า เขาจะเกื้อกูลกับข้าวนะครับและก็จะเป็นประโยชน์ในการปรับปรุงบำรุงดิน ในแปลงนาของผม ในอนาคตต่อไปนั่นเองนะครับ เรียนรู้กันไปนะครับผิดถูกยังไงฝากเพื่อนๆที่มีความรู้ประสบการณ์มาก่อนนะครับ ติชมคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับผมจะ เก็บรวบรวมข้อมูลไว้ ปรับปรุงแก้ไขในโอกาสถัดไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ